ชีแดงนะคะ แชร์ประสบการณ์เกี่ยวกับตายแล้วฟื้นนะคะ แล้วไปพบอะไรบ้าง เพราะว่ามียมทูตนะคะ พาไป ก็จะ แชร์ประสบการณ์ให้พวกเราฟังดูนะคะ เพื่อเป็นธรรมทาน นะคะ วันนี้ถือว่า เป็นวันพิเศษแล้วกันนะคะ เราทำนอกสถานที่ นะ ก็ขอให้พวกเราลองตั้งใจฟังดูนะคะ ทักทายผู้ชมก่อน
ค่ะ ธรรมะสวัสดีค่ะ ทุกๆท่าน คือ วันนี้แม่ชีแดงจะมาคุยแชร์ประสบการณ์ที่ตอนครั้งหนึ่งในอดีต ที่ผ่านมาเมื่อปีสามเก้า จะ ได้มีอุบัติเหตุโดยการ มอเตอร์ไซค์ล้มนะคะ ทีนี้ตอนที่ล้มน่ะ คือจริงๆแล้วนี่คือวูบคือหน้ามืด แล้วล้มทั้งยืนหัวฟาดพื้นถนน แต่พอฟาดพื้นไปแล้วก็ ไม่ไม่มีสติค่ะ ก็สลบไป พอฟื้นอีกที ก็จะเห็นว่า มีหน้ากากของหมวกกันน็อกเขาแตกอยู่ แต่ก็ไม่รู้ว่าคืออะไร แต่ก็จะเห็นเท้าที่เขามามุงดูกันค่ะ ก็เห็นแต่เท้าเนาะ ก็เลยนึกขึ้นได้ว่าจะไปส่งพี่ชายที่บ้านบ้านน้า ก็เลยขอร้องความช่วยเหลือจาก ชาวบ้านที่เขามามองมามุงดูกันว่าช่วยด้วย คือ จะไปบ้านน้าแสงล่าที่บ้านป่าแลว อยู่ติดกับทางรถไฟ บังเอิญมีคุณครูที่เขาสอนปริยัติของโรงเรียนปุญญวาส ของจังหวัดลำปางเขาอยู่ตรงนั้นแล้วเขารู้จัก เขาก็เลยพา พาชีตอนนั้นชียังไม่ได้บวชเนาะก็เลยพาชีไปกับพี่ชายเข้าโรงพยาบาลพี่ชายก็แขนหักและตัวเองก็ เขาอุ้มขึ้นรถ และชีก็ไม่รู้ตัวหมดสติ ก็เลย ไปรู้ตัวไปไปอยู่ที่โรงพยาบาล แต่ก่อนตอนนั้นตอนที่หมดสติไป ชีจะเห็นภาพคือท่านโยมกับท่านทูตท่านโยมท่านจะถือหมวกช่อชฎาที่เป็นแหลมๆนะคะ เสร็จแล้วเขาบอกว่าเขาจะสวมหัวให้ชี ตอนแล้วท่านทูตบอกว่าสวมไม่ได้เพราะว่าคนนี้ชื่อแดงจริงแต่ไม่ใช่ผู้ชายเขามาตามหาดวงวิญญาณผู้ชายที่ชื่อแดง แต่นี่เป็นผู้หญิง ท่านทูตไม่ให้ท่านโยมสวมท่านท่านโยมก็ไม่สวมท่านโยมบอกว่าในเมื่อทำให้ ให้เป็นแบบนี้แล้วก็จะพาไปดูว่านรกสวรรค์มีจริงเพราะมนุษย์นะไม่เชื่อบาปบุญว่าไม่เชื่อว่านรกสวรรค์มีจริง พอดี เขาก็บอกว่าเขาชวนว่าไปลุก เขาเขาจะพาไปดูนรกสวรรค์ ชีก็ลุกไปตามท่านแล้วท่านเดิน ท่านเดินจะห่างจากชีไปประมาณสิบเมตร แต่ชีพยายามเดินวิ่งยังไงยังไงก็ไม่ทันท่าน แต่พอดูเท้าของท่านอีกที เท้าท่านไม่ไม่ได้โดนพื้นดิน ท่านจะลอยอยู่สูงกว่าแผ่นดินประมาณสองศอก คนนี้ชีก็ตกใจว่าเอาทำไม เขาเป็นแบบนี้ ชีก็ยังไม่รู้ตัวเองว่าจิตตัวเองได้หลุดออกจากร่างแล้ว พอชี ดูเท้าตัวเอง เท้าตัวเองก็ลอยเหมือนกัน แต่เท้าชีจะพยายามเดิน แต่เท้าของท่านทูตกับท่านยม ท่านไม่ ไม่ได้เดินค่ะ ท่านจะไปเป็นคู่แบบนี้เขาจะลอยไปอย่างนี้ค่ะ แต่ของชีนี่พยายามวิ่งเดินตามท่านยังไงก็ไปไม่ถึงไม่ทันท่าน พอถึงอีกจุดหนึ่งก็ปุ๊บจะเห็นเป็นบ้านเก่าๆเหมือนมีประตู ท่านก็บอกให้ผู้เฝ้าบอกว่าให้เปิดประตู ผู้เฝ้าก็เปิดประตูให้ดู แต่เชฟพอเขาบอกว่า ให้ชีไปไปดูภายใน พอชีเห็นแล้วตกใจมาก แบบพูดอะไรไม่ออกเลยว่า ทุกคนเสียงระงมดูแบบสุดลูกหูลูกตา กว้างไกลยิ่งกว่าทะเล เรามองทะเลเรายังเห็นขอบฟ้าใช่ไหม แต่นี่มองอะไรมองเข้าไปไม่เห็นอะไรเลย คือมันกว้างสุดสายลูกตาเลย พอ นี่เสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยเขาบอกว่า ผู้เฝ้าบอกว่า คนที่ฆ่าวัวควายฆ่าอะไรก็แล้วแต่ก็แล้วแต่ หัวเขาจะเป็นสัตว์นั้นๆ แต่ที่เห็นนั่นมีทั้งวัวควายหมูหมากาไก่มีทุกประเภทเลยค่ะ แต่น่ากลัวมากหัวเป็นสัตว์แต่ตัวเป็นมนุษย์ แต่เสียงเลี้ยงเรียกร้องให้ช่วย เขาจะร้องว่าช่วยด้วย ช่วยด้วยเสียงระงม เหมือนกับเราเข้าในโรงหนังอย่างนั้นนะคะ เสียงระงมดังกระหึ่มมาก น่ากลัวมาก ชีเห็นแล้วตกใจแบบน่ากลัวมากๆ แล้วทีนี้ท่านทูตบอกว่า ยังไม่เท่านี้นะ เพราะว่า คนพวกนี้เขาจะไม่สามารถที่จะนั่งได้ เพราะเขาต้องยืน เพราะคนแน่นมาก และนี่เป็นขุมนรกที่เพื่อรอลงอาถรรพ์ แล้วอีกอย่างหนึ่งที่เขายืนอยู่ใต้ใต้พื้นดินที่ที่เขายืนอยู่อ่ะ มันเป็นขี้เลน และมีหนอนชัย แล้วขี้เลนจะสูงถึงน่องเขานะคะ จะมีหนอนชัย น่องเขาอยู่ตลอดเวลา พวกเขาจะทุกข์ทรมานมากๆ แค่คิดนี่ยังสยองแล้ว <laughs> พูด ชีก็ขออนุญาตแชร์ประสบการณ์ด้วยเนาะทุกท่านค่ะ พอ จุดตรงนี้เสร็จแล้วปุ๊บท่านโยมก็บอกว่าเอานานพอแล้วก็ท่านก็เลยบอกว่าเดี๋ยวจะพาไปดูสวรรค์ว่ามนุษย์นะไม่เชื่อว่านรกสวรรค์มีจริงบาปบุญมีจริง ท่านก็เดินไปประมาณสองสามก้าวแล้วท่านก็ทำมืออย่างเงี้ยค่ะ เสร็จแล้วก็ เห็นเปิดเหมือนโรงหนังเลยเหมือนเหมือนเหมือนเรานั่งดูหนังอีกฉากหนึ่ง ก็จะเห็นแบบเมืองสวรรค์สวยงามมากแล้วทุกคนผู้หญิงผู้ชายเหมือนกันหมด แต่เห็นในสภาพที่เขาเขากำลังเหาะอยู่เนาะ ค่ะ คือจะสวยมากแต่ตรงนี้ท่านจะให้ดูแป๊บเดียว แล้วท่านก็บอกชีว่า เราอะทำไมต้องร้องไห้ต่อหน้าพระพุทธเจ้าทุกวัน เขาก็เลยพาไปกราบพระพุทธเจ้า จะเป็นที่พระพุทธเจ้าประทับอยู่เป็นเจดีย์เป็นเจดีย์ดิน แต่มองยังไงก็เป็นดินค่ะไม่ไม่ได้เป็นปูนหรือก่ออย่างใด แต่ข้างบนสูงสุดนั่นจะเป็นเจดีย์ทอง ของของพระพุทธเจ้าท่านประทับอยู่อันนี้ท่านยมทูตท่านบอกอย่างนี้เนาะ แล้วก็จะมีผู้หญิงผู้ชายคู่หนึ่ง กำลังรดน้ำต้นไม้อยู่รอบพระเจดีย์ พอ ดอกไม้นั่นจะจะสวยมากแล้วก็จะหอมมากคือในเมืองมนุษย์นี่จะไม่มีเหมือนค่ะ คือกลิ่นยังไงก็ไม่ไม่เหมือนที่ดอกสวงสวรรค์ ดอกเขาคล้ายๆดอกบัวแต่ไม่ใช่ดอกบัว ก็แปลกว่าทำไมไม่ใช่ดอกบัวมันคล้ายกันแต่สวยกว่าสวยกว่าดอกบัวมาก เปรียบไม่ได้เนาะ พอตรงนี้แล้วปุ๊บเนี่ย ก็ชีก็ได้ยินเสียงพูด เป็นภาษาบาลีชีก็ไม่รู้นี่ท่านโยมบอกว่ากราบเสียเพราะว่าพระพุทธเจ้าท่านให้พร ชีก็ก้มกราบสามครั้ง พอท่าน ก็จริงๆชีวิตจริงก็ความจำไม่ดีค่ะก็เลยจำไม่ได้ว่าท่านพูดว่าอย่างไร พอเสร็จจากตรงนั้นแหละปุ๊บนี่ ท่านโยมท่านทูตก็เลยพาไปดูว่าไปดูบ้านอนาคตท่านบอกว่าบ้านอนาคต ชีก็ไม่เข้าใจคือตอนนั้นที่ที่จิตเราหลุดออกไปคิดอะไรไม่เป็นค่ะ ไปแบบเขาพาไปไหนก็ไปแต่ ไม่รู้จักคิดเองหรืออะไรว่าอะไรยังไงค่ะ ท่านก็พาไปดูบ้าน เป็นหมู่บ้านทรงไทย โอ้เยอะมาก พอดีนึกได้ว่าโอ้ท่านท่านทูตบอกว่านี่แหละคืออนาคตบ้านของเราเราจะได้มาอยู่ตรงนี้ ก็เลยคิด ตรงนั้นคิดว่าอ๋อ แต่แต่ณณตอนนั้นน่ะไม่ได้คิดอะไรนะคะ ว่าคืออะไร แต่อันนี้อันนี้จะคุยให้กระโดดก้าวนิดนึงว่าชีวิตจริงพอพอฟื้นมาแล้วอะไรแล้วเนี่ยก็คิดได้ว่า ตัวเองไปทำบุญกฐินเงินสิบบาท สมัยนั้นประมาณอะ ประมาณพศหนึ่งแปดหรือหนึ่งเก้าเนาะไปทำงานอยู่กรุงเทพแล้วก็ไปถวายกฐินที่อ่างทอง เพื่อนเขาชวนไปก็ทำบุญร่วมเขาสิบบาท คือสร้าง สร้างกุฏิพระ ทางโน้นเขาจะสร้างกุฏิพระหรือศาลาเขาจะสร้างแบบทรงไทย แต่ก็คิดไม่ถึงว่า เออบ้านเราอนาคตข้างหน้ากลายเป็นกุฏินั้น <laughs> ที่ทำบุญร่วมเข้าไปสิบบาทนะคะ พอจากตรงนั้นแล้ว เสร็จแล้วปุ๊บเนี่ย ท่านโยมท่านทูตก็เลยบอกว่า เออจะพาไปดูอีกที่หนึ่งก็เดินไปก็เป็นมันมันเป็นศาลาเหมือนศาลาวัดแล้วสร้างไม่เสร็จมีแต่พื้นหลังคาแล้วก็มีพระประธานอยู่องค์หนึ่งคือพระประธานองค์ เนี้ยแล้วก็มีผนังกั้นหลัง พอ นี่ปุ๊บเนี่ยสายตาตัวเองไปดูกับข้าวที่ที่อยู่หน้าพระประธานมันเป็นกับข้าวที่เราเคยใส่บาตรเพราะอดีต นั้นน่ะ ก่อนที่จะอุบัติเหตุเพราะเป็นแม่ค้าขายกับข้าว ก็เลยไปตลาดเนี่ยคือสมัยนั้นเขาจะมีขายแค่ข้าวถุงสองบาทกับสามบาท เอ่อเราก็จะซื้อแค่นี้ค่ะถุงข้าวถุงกับถุงใส่บาตรทุกวันเป็นระยะหลายปีแต่เยอะมากอยู่หน้าพระพระประธาน มีเท่านี้ไม่มีอย่างอื่นเพราะว่าไม่เคยทำกับข้าวใส่ปิ่นโตไปถวายหรือไม่เคยใส่หม้อไปถวาย ก็เลยเห็นแต่กับข้าวแบบนี้ก็เยอะมาก แล้วพอดีชีก็หิวน้ำเหลือบไปเห็นโอ่งน้ำโอ่งหนึ่งเก่าๆ ก็จะไปเปิดน้ำกิน มียายที่เฝ้าอยู่ตรงนั้นเขาบอกว่า นายนายยังกินไม่ได้นายมาจากไหนให้ไปที่นั่นนะให้กลับไปก่อน บอกยายนายยังกินไม่ได้เพราะบ้านนี้เป็นบ้านของนายนั่นแหละ แต่ยังไม่ถึงเวลากินเขาบอกอย่างนี้ไอเราก็งงว่าเอ๊ะบ้านของเราเราก็ไม่เคยสร้างแบบนี้บ้านจริงๆของเราไม่เป็นแบบนี้ พอ เสร็จจาก ตรงนี้แล้วปุ๊บเนี่ย ก็มองดูอาหารที่ตัวเองถวายไปว่า ได้ใส่บาตรไปไม่มีน้ำสักขวดเลยขนมนมเนยผลไม้ก็ไม่มี พอเสร็จจากนี้ปุ๊บท่านโยมก็เลยบอกว่าไปกลับบ้านได้แล้วเพราะเดี๋ยวบ้านจะถูกเผา ชีก็ยังไม่เข้าใจนะคะว่าทำไมบ้านเราจะถูกเผา เพราะบ้านเราเป็นปูนมันจะเผาได้ด้วยเหรอ ก็ยังคิดว่านี่คือคิดมนุษย์คิดเนาะ แล้วท่านก็เลยบอกว่ากลับได้แล้วเดี๋ยวบ้านจะถูกเผา ถ้าช้ากว่านี้ไม่ได้แล้ว ชีก็เลยหันหลังกลับมาแล้ว เอาเท้าขวานี่ ก้าวขาลงบันได พอลงบันไดปุ๊บชีก็ตกใจตื่น ที่
ตื่นมาที่
ปรากฏว่าตื่นมาอยู่ที่โรงพยาบาล ทีนี้ชีก็ยังไม่รู้จักโรงพยาบาลอีกนะ งงตั้งนานนอนเป็นชั่วโมงเลย มองมองพยาบาลก็ไม่รู้จักว่าเอานี่ที่ไหน แล้วเรากำลังก้าวขาลงบันไดอยู่ทำไมมาเป็นแบบนี้ นอนอยู่ตั้งนาน ก็พยาบาลเขาก็เข้ามาสะกิด ก็ถามเรียก ชีก็รู้ตัวว่าอ๋อนอนโรงพยาบาล ก็เลยรู้ตัวว่า อ๋อเราอุบัติเหตุ แล้วตอนนี้เรานอนโรงพยาบาล แล้วเมื่อกี้ล่ะที่เราเห็นน่ะคืออะไร ก็นอนทบทวนไปเรื่อยๆว่า อ๋อเรามียมทูตท่านบอกว่า บ้านทรงไทยนั่นเป็นบ้านของเรา อนาคตเราจะได้ไปอยู่ตรงนั้น ชีก็คิดได้ว่า ชีได้ทำบุญร่วมกฐินกับเพื่อนไป เอ่อ สิบเงินสิบบาท แต่ ผู้เฒ่าผู้แก่ท่านเคยพูดให้ฟังนะคะว่า เราทำบุญเราตั้งใจและ จิตศรัทธาจริงๆเราจะได้ แต่ชีก็ไม่ได้คิดว่ามันจะได้ถึงแบบนั้น ก็ยังคิดเอามาคุยกับหลายๆท่านฟังท่านบอกว่าเป็นจริง ก็คือเหมือนที่เราเห็น ไม่น่าเชื่อนะคะ ทำบุญสิบบาทได้บ้านไม้สักทองทรงไทยหลังใหญ่มาก สวยมาก สวยแบบ ชีวิตนี้ยังไม่เคยเห็นเลยบ้านสวยแบบนี้
เป็นวิมานเนาะตรงนั้นเราก็เรียก
ค่ะเพราะว่าที่ที่เราเห็น ปัจจุบันของจริงนี่ยังไม่สวยเท่า ก็เหมือนกับที่ศาลาวัดนี่ก็ ก็คือได้ไปทำบุญ เขาจะสร้างศาลาวัดก็ทำบุญร่วมเขา แล้วพอท่านจะเอาพระประธานมาตั้ง ไม่มีงบ สร้างฐาน ชีก็เลยจัดผ้าป่าควักเงินตัวเองสองหมื่นบาท ไปทำฐานองค์พระประธาน พอพระประธานเสร็จแล้วปุ๊บ ชีขับรถผ่านทุกวัน ก็ว่าเอ๊ะท่านก็คงจะร้อนเนาะ เพราะแดดจะส่องด้านหลังของพระประธาน ชีก็เลยหางบ ตัวเอง ที่ขายของได้ก็เอาเงินมาอีกสองหมื่นเพื่อที่จะไปให้ช่างเขาทำ ผนังกั้นข้างหลัง ก็คือ ทำผ้าป่าเข้ามาอีกรอบหนึ่งก็ได้ไปทำตรงนั้น แต่คิดไม่ถึงเลยว่า กลายเป็นบ้านของเราได้ยังไงในเมื่อเป็นศาลาวัด สิ่งที่ไม่น่าเชื่อก็น่าเชื่อนะคะ พอดีคุยกับพระอาจารย์หลายรูปท่านบอกเป็นจริง เพราะตรงนั้นเราทำด้วยจิตศรัทธา เราไม่ได้คิดว่าทำแล้วหวังผลประโยชน์เพื่อที่จะให้เรา คือเราตั้งใจทำว่าเห็นองค์พระประธานท่านร้อน ก็เลยมีใจอยากทำตรงนั้น แต่เรื่องที่ว่านรกสวรรค์บาปปุญน่ะมีจริงนะคะคุณ คุณขา ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหนนะคะ เชื่อเถอะค่ะ ด้านธรรมะนี่ร้อยเปอร์เซ็นต์มาก เพราะชีเนี่ยเมื่อก่อนนี้ป่วยไม่สามารถที่จะลุกได้ ที่พูดไปก็จะลงไปนะ ขอโทษนะคะที่ทำความอ่อนแอให้เห็น เพราะที่ลุกไม่ได้จริงๆ กินข้าวถ้าไม่ได้ป้อนชีก็ไม่ได้กิน ชีได้เอาธรรมะนี่แหละค่ะ ดับความทุกข์ ความทุกข์ที่อยู่ในกายของเรา ผลสุดท้ายเราก็เอาชนะเขาได้ ชีได้ถึงได้ยืนอยู่ทุกวันนี้ นี่ชีกลับมาบวชรอบที่สองนะคะ เมื่อก่อนบวชครั้งหนึ่งแล้ว แล้วก็ได้ลาศีลไป แต่ชีก็อยู่ไม่ได้ มันจะทรมานมากค่ะ มันจะปวดร้าวเหมือน เหมือนมีครีมมีอะไรสักอย่างมาบีบกระดูกของเรา เหมือนมันจะแตกสลายทั้งกาย กินอะไรก็ไม่ได้ กินได้ข้าวแต่กินข้าวต้มกับเกลือ พอชีอดอาหารมานานๆปุ๊บเนี่ย ชีก็เลย ทุกวันนี้ทานได้ทุกอย่างค่ะ เพราะบุญบารมีจริงๆเหมือนอย่างที่คุณแม่ดาสอนทุกอย่าง ตรงนี้ชีเชื่อร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ คุณคะ ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหนนะ วันหน้าเราคงได้เจอกันนะคะ สาธุบุญนะคะ
ขอบคุณค่ะที่แชร์ประสบการณ์ ก็ถือว่าเป็นเป็นหนึ่งประสบการณ์ที่พวกเราได้ฝึกหัดขัดเกลามาเนาะบาปบุญมีจริงนรกสวรรค์มีจริง ฉะนั้นก็ขอให้พวกเราปฏิบัติอานาปานสติและวิปัสสนา ไปจนถึงลมสุดท้ายแล้วกันนะคะ อย่าย่นย่อท้อถอย ขอให้ทำไปจนถึงลมสุดท้ายเลย ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวเรื่องเวทนาอะไรทั้งหลาย ขอให้ตั้งอกตั้งใจทำเพื่อให้วิมุตติหลุดพ้น เวทนาคือของดี ยิ่งเราปฏิบัติถ้าเจอเวทนานั่นคือของดีค่ะ นรกมีจริงสวรรค์มีจริง เขาได้แชร์ประสบการณ์แม่ชีได้แชร์ประสบการณ์มันเป็นประสบการณ์ตรงของท่านเราก็อนุโมทนาด้วย ก็ขอให้แม่ชีได้หลุดพ้นจากวิบากกรรมเวรอะไรทั้งหลาย ในชาตินี้ด้วยนะคะ ถ้าสมมติว่า จะเข้าสู่วิมุตติหลุดพ้นก็เราก็ขอส่งเสริม ถ้าสมมติว่าจะเกิดในภพต่อไปก็ขอให้เป็นสุคติภูมินะคะ ให้เป็นภูมิภพภูมิที่ดี เพื่อจะได้มาสร้างบารมีต่อนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้ก็ขอให้ลูกๆทั้งหลายนะคะ ฟังแล้วเป็นอุทาหรณ์เนาะ ทุกสิ่งทุกอย่างมันไม่มีเรื่องบังเอิญ มันมีเหตุและปัจจัยทั้งนั้นเลยค่ะ วันนี้ก็ขอให้ทุกคนอยู่กับลมหายใจเสมอๆนะคะ สูดลมเข้าปล่อยลมออก จะเห็นเวทนาจะเห็นความรู้สึกอะไรทั้งหลาย แล้วก็ขอให้เราอดทนอุเบกขาวางเฉย แล้วเราจะวิมุตติหลุดพ้นแน่นอนค่ะ ธรรมะสวัสดีค่ะ
พอพูดทีไรก็จะร้องไห้ทุกครั้ง